สวัสดีครับขอต้อนรับทุกผู้ชมนะครับสู่รายการยกสยามครับเอานะครับเริ่มต้นสัปดาห์แล้วนะฮะต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับตอนนี้ก็คงจะเรียบร้อยพัทลุงนั้นยืนนั่งรอแล้วนะฮะ ประสานเสียงแล้วนะฮะเรียบร้อยนะครับ เรื่องราวของละครวิทยุคณะเกตทิพย์นะฮะปัจจุบันนี้ยังเล่นกันอยู่นะครับแล้วก็เรื่องราวต่างๆโอ้โหฟังไปทำงานไปจินตนาการไปนะฮะแต่เวลาเล่นละครวิทยุนี่เขาก็ว่ากันไปนะฮะในห้องนี้ไม่ได้มีอะไรเลยครับแต่ว่าเป็นเสียงเป็นบรรยากาศครับ แต่ว่าก่อนนั้นนะฮะตอนก่อตั้งใหม่ๆนั่นเลยนะครับเราเป็นคำถามถามว่าละครวิทยุคณะเกตทิพย์นั้นถูกก่อตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรครับกอไก่โฆษณาร้านหรือขอไข่ต้านคอมมิวนิสต์ ดูนะครับว่าจะเล่นอย่างไรนี่คือข้อแรกนะครับใครจะได้ไปนะครับ พร้อมนะครับหลายหลายครั้งหลายหลายจังหวัดก็เริ่มต้นแล้วก็เทเลยหลายหลายครั้งก็ติ่งติ่งไว้ก่อนกันแล้วแต่ท่านนะครับพร้อมทั้งหมดนะครับ ดูคำตอบท่านเองนะฮะยกผิดเปลี่ยนไม่ได้นะครับพร้อม โอ้โหมีเสียงบอยเทเลยนะฮะยกครับ กอไก่นะจันทบุรีเป็นส่วนใหญ่นะติ่งขอไข่นะฮะอ้าวขอไข่คนละเรื่องเลยเอาละมันเลย เอานะจันทบุรีบอกกอไก่กอไก่คือโฆษณาร้านพัทลุงบอกต้านคอมมิวนิสต์คนละเรื่องเลย เพื่อเพื่อธุรกิจกับเพื่อสังคมไปเลยมาทางด้าน จันทบุรีก่อนกอไก่โฆษณาร้านคือคือยังไงครับเป็นไอเดียอะไรยัง
เดี๋ยวผมผมขอเอาห้าสิบอัพก่อนได้ไหมครับ
โอ้ ของคุณคงจะยี่สิบหกแล้วมั้ง
ผมแค่เหยียบเหยียบครับพี่
เหยียบเหยียบเหยียบยี่สิบห้ายี่สิบห้าครึ่งครึ่งเชิญเชิญคุณประโมท
คือสมัยนั้นมีละครอยู่สองคณะ
ครับ เอาละสิ
คณะแก้วฟ้ากับคณะเกศทิพย์
โอ้เลือกถูกคนเลยนะ
มาจากกรมประชาสัมพันธ์ทั้งคู่
เอาละ
เกศทิพย์นี่คุณวิเชียร นีลิกานนท์
โอ้โห
โฆษณาอย่างเดียวเลยครับห้างขายผ้ายะลงยะอันตราประตูทอง
ตาประตู วันวันคุณไม่ทำอะไรแน่นอน
ฟังวิทยุอย่างเดียว
อ่ะแล้วยังไงต่อแล้วไงต่อปีสองคณะ
คือถ้าเป็นแก้วฟ้าเนี่ยเป็นคณะของกรมประชาสัมพันธ์แท้ๆ
อ่า อ่า เกตทิพย์
จะทำเรื่องของการประชาสัมพันธ์
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นเรื่องของเกศทิพย์เนี่ยมาเพื่อโฆษณาขายผ้า
นะฮะ
ค้าขาย
ค้าขาย
อ๋อเขาก็จะมีละครอะไรว่าระหว่างทางก็แทรกโฆษณา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เหมือนธุรกิจทีวีธุรกิจบันเทิงต่างๆที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวกับคอมมิวนิสต์เหรอฮะ
ใช่ครับ ไม่เกี่ยวฮะ
เฮ้ยจริงเหรออ้าวแล้วเขาก็ยกผิดดิ
จริงจริง ก็ผิดสิครับ
เอ้า
ละครที่เล่นสมัยนั้นไม่มีเล่นเล่นการเมืองเลยคอมมิวนิสต์ไม่มีเลย
ไม่มีเลย มีแต่เรื่องผีบ้างความรักอะไรต่างๆบ้าง
เอาแม่นาคพระโขนงไปเล่นคอมมิวนิสต์ฟังดูไม่เข้า
อ่า
ปลาบู่ทองอย่างเนี้ย
อ่า
จะเป็น
อาจจะไม่รู้แล้วฮะ
อะไรฮะ
ดูดูดูใบหน้าลักษณะก็วัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะ
คล้ายๆว่าจะเกิดทัน
พี่ถ้านี่ห้ากว่านะพี่พี่นี่หกกว่าครับ
จะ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 สังเกตเห็นว่าข้อนี้ผม
เอานี่พูดได้ด้วยเหรอฮะ
คือแบบคือจะให้สังเกตเห็นว่าข้อนี้ผมจะไม่ค่อยพูดเพราะว่า
อย่าออกนะอย่าออกนะเอาติดไว้เอา
เพราะว่าผมเกิดไม่ทันนะ
นั่นน่ะสิเงียบอยู่เนี่ยแหละนะก็คอยคอยดูผู้ใหญ่แล้วตามให้ทันไปนะ
ครับครับแต่ก็มีความคิดคล้อยตามไปว่า ก็คือธุรกิจอะฮะเขาคิดแต่เรื่องกำไรขาดทุนนะฮะฉะนั้นเรื่องคอมมิวนิสต์สมัยนั้นคง
ไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องการบ้านการเมืองต่างๆเกิดขึ้นข้างหลังนี่เด็กๆทั้งนั้นก็เลยไม่รู้เรื่องอะไรต่างๆนะฮะน้องๆ
ครับ
เอาละ
ฟังฟังดู firm ฮะแต่ถ้าผิดก็เน่าครับ
เน่าครับ
ฟังดู firm
คนละทิศคนละทางเลยนะพัทลุงนี่ออกมาทางด้านขอไข่เป็นส่วนใหญ่คือต้านคอมมิวนิสต์เลยนะฮะ
เนี่ยเขาขอวิจารณ์ฝ่ายตรงข้ามได้ไหมครับ
ได้ครับ
ที่ที่ตอบขอไข่คือต้านคอมมิวนิสต์คือฝั่งนั้นรู้สึกจะมีนักการเมืองผสมนะฮะ
เออเออไม่แน่ไม่แน่เราผมไม่ถามเลยนะเอาละเอามาละใครจะพูดก่อนนะฮะเอาหัวหน้าหรือท่านสสจะจะพูดก่อนฮะเอาหัวหน้าก่อนนะหัวหน้าคุณหนุ่มคุณหนุ่ม
เออผมผมเกิดไม่ทันจริง
นั่นน่ะสิ
ผมให้พี่พร้อมดีกว่าฮะ
คุณนนท์เหมือนกันดีใจหรือว่าไม่ดีใจเนี่ย
คือไม่ทราบอะค่ะอย่าอย่าว่าแต่เกิดไม่ทันหนูยังไม่ตายมาจากชาติที่แล้วเลยค่ะ
นี่นี่ต่อเนื่องมาจากชาติที่แล้วนี่คนชาติที่แล้วเหรอ
ค่ะหนูงงกับคำถามมากค่ะ
อ้นไม่รู้ฮะอ้นไม่พร้อม
อันนี้พร้อมมากกว่า
พี่พร้อมมากกว่า
มันยังไงฮะครับเอาให้ได้
ผมผมขออนุญาตเดาอย่างมีสาระนะครับ
เดานะบอกแล้วว่าเดานะ
ในในยุคเมื่อ สี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยุคที่มีการโฆษณาชวนเชื่อทางลัทธิการเมืองกันอย่างรุนแรงมากนะครับ หรือโฆษณาชวนเชื่อลัทธิคอมมิวนิสต์แต่พูดง่ายๆนะทีนี้รัฐบาลโดยกรมประชาสัมพันธ์เนี่ย
ครับ
มันจะเบี่ยงเบนความสนใจของคน สิ่งที่เบี่ยงเบนได้ดีที่สุดคือเนี่ยไอ้เรื่องละครวิทยุเนี่ยซึ่งชาวไร่ชาวนาคนชนบทเขาชอบฟังกัน เพราะว่า สมัยนั้นต้องยอมรับคนคนได้รับการศึกษาน้อยนะครับ
พูดแล้วทิ้งจังหวะแล้วใส่
คือถ้าได้เอาอะไรมาใส่ก็เขาจะเชื่อเลยนะเขาจะเชื่อเลย
อ๋อการศึกษาน้อยแสดงว่าคนสมัยสมัยนั้นอ่ะ
ผมหมายถึงคนชนบท
เรียนอ๋อเรียนเรียนอาทิตย์ละสามวันเหรอครับ
ก็ก็
อันนี้ใครเนี่ยฝั่งไหนเนี่ย ฝั่งไหนก็มายุ่งอะไรกับฝั่งนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้แหละครับประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้คนอื่นคนอื่นคนอื่น นี่ไม่หลักฐานด้านหน้านี่ไม่รู้เรื่องแน่นอน
คือพี่พร้อมแก
ไม่ไม่
พูดแล้วก็มีหลักการแล้วใส่แว่นด้วยไม่รู้ตาแกมองไปทางไหนด้วยแล้วพูดนิ่งๆนิ่งๆน่าเชื่อถือมากเลย
ถ้าถามหนูกับพี่อ้นเนี่ยกำลังจะบอกว่าต้องย้อนไปว่าคือพวกหนูเกิดไม่ทัน
อ่านี่เขายังไม่เกิดเลย
ใช่ยังไม่เกิดตั้งแต่ชาติที่แล้วเลยใช่ค่ะแต่ว่าแต่ว่าทีนี้ก็เลย
แล้วฟังแล้วฝั่งฝั่งไหนน่าเชื่อถือกว่ากันนะ
หนูก็ต้องฝั่งนี้สิคะใช่
ว้าวก็ชนะดิ
นั่งนั่งดูนะฮะสีพันเนี่ยเป็นดูน่ารักนะแต่วันนี้นะดูหมองๆไงไม่รู้เพราะว่าแถวหน้ากินแกหมดเลยอ่ะ กินแกยับเลยดูดิ
ยังไง
คนเนี่ย
มา
มันหมายความว่ายังไงคะกินกันยับ
ไม่มีอะไรฮะแกหลงรักสมาชิกทีมผมฮะ
โอ้โห มาดูผลนะฮะเริ่มต้นข้อแรกนั้นก็ตอบออกมาไม่เหมือนกันเมื่อไม่เหมือนกันนะฮะมีการนำเกิดขึ้นแน่นอนเพราะมีจังหวัดหนึ่งได้คะแนนไปหนึ่งข้อเอาละครับถ้าหากออกมาเป็นกอไก่นะคือว่าโฆษณาร้านจันทบุรี พัทลุงนะฮะบอกว่าต้านคอมมิวนิสต์โอ้โหคำเฉลยคือ คือ คือ ต้านคอมมิวนิสต์นะครับ โอ้โห ได้ขนาดนี้เหรอ โอ้โห เอาพูดได้เลยเหรอ เออมันยังไงอ่ะมันยังไง
แล้วพี่พร้อมเป็นเหนียงสั่นเลยเป็นยังไงผิดสมน้ำหน้า อ่าไอ้จี้แพ้
นั่งเงียบอย่างเดียวรอจังหวะสอง
นี่เคยเคยโดนนำ
เป็นอย่างนี้มาตลอดฮะเป็นอย่างนี้มาตลอด
สี่ประมาณสี่สี่หนึ่งไหม
นี่ยังพูดอีกเหรอเนี่ยของคุณยังไม่ได้คุณจะพูดอีกเหรอเนี่ย
พูดที่สบายนำอยู่สี่หนึ่งแล้ววิ่งเข้าห้าสี่ชนะ
ครับ
จันทบุรี
เป็นอย่างนี้มาตลอดแต่จะไม่เป็นอย่างนี้ก็ครั้งนี้แหละ
ละครนะฮะคณะละครเกตทิพย์นะฮะถือกำเนิดโดยมีสำนักข่าวสารอเมริกันเป็นผู้อุปถัมภ์โอ้โหโอ้โหออกอากาศทางสถานีของกรมประชาสัมพันธ์นะข้อมูลถูกต้องนะครับเนื้อหาในละครเน้นสอดแทรกแนวความคิดสามแนวทางคือการพัฒนาชนบทการพัฒนาชีวิตสังคมและการต่อต้านคอมมิวนิสต์เมื่อไทยสามารถเอาชนะลัทธิคอมมิวนิสต์ได้แล้วคณะเกตทิพย์จึงสร้างตัวเองในแบบธุรกิจต่อมาแต่อันดับแรกคือไปทำอย่างนั้นเลยนะฮะมีการขายโฆษณาเพื่อสนับสนุนรายการในเวลาต่อมานั่นคือที่หลังโอ้โหอะคุณพร้อมข้อมูลดีจริงๆเลยนะพัทลุง มาดูข้อที่สองทางด้านนี้ว่าพัทลุงจะเก็บเป็นอีกหนึ่งข้อหรือไม่หรืออาจจะเป็นจังหวัดแรกที่เก็บห้าศูนย์ยังไม่เคยมีเลยนะ ผู้ที่ได้ศูนย์จะอายมากเลยต้องต้องทำให้ได้นะ
งั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ
อ้าวมาดูข้อต่อจากนี้นะครับเที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคักไปที่จังหวัด กาญจนบุรี True Move มาครับ มาเชิญ
เที่ยวไทยคลึกครื้นกับยกสยามในวันนี้จะพาทุกท่านไปสัมผัสธรรมชาติและอากาศเย็นสบายพร้อมที่พักหลากหลายแบบที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีกันครับเริ่มกันที่การไปตั้งแคมป์บนจุดแคมป์ของอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ ที่สามารถชมวิวทะเลหมอกเหนือเขื่อนแก่งกระจานในยามเช้าตรู่ได้อย่างชัดเจนหรือถ้าใครชอบที่พักแปลกไม่เหมือนใครบริเวณใกล้จุดแคมป์ก็ยังมีบ้านทาซานหรือบ้านบนต้นไม้ตั้งอยู่ริมผาให้ได้สัมผัสความรู้สึกใหม่ๆจากมุมสูงพร้อมเครื่องอำนวยความสะดวกครบครัน แต่ถ้าใครอยากสัมผัสวิถีชีวิตแบบชาวบ้านก็ต้องไปพักโฮมสเตย์ที่บ้านอีตอง หมู่บ้านเล็กๆเงียบสงบที่ตั้งอยู่บนภูเขาสูงชายแดนไทยพม่าที่นอกจากจะได้สัมผัสอากาศเย็นๆสายหมอกสวยๆยังสามารถเดินเที่ยวชมบ้านเรือนและวิถีชีวิตของชาวบ้านอีตองได้อีกด้วยและถ้าใครได้เดินเที่ยวที่บ้านอีตองก็คงต้องสะดุดตากับเครื่องจักสานหน้าตาคล้ายสุ่มไก่ขนาดย่อมที่บ้านทุกหลังจะต้องมีติดบ้านกันเอาไว้จนแทบจะกลายเป็นเอกลักษณ์ของบ้านอีตองกันเลยทีเดียวครับ
พยานชะโงกไปดูครับบ้านอีตองครับ มีเครื่องจักสานด้วยแต่มันรู้สึกว่ามันไม่ชัดนะเห็นไม่ชัดใครเคยไปบ้านอีตองไหมครับคุณแฉ่งไปไหมครับ
เคยไปแต่วัดอีแต๋วฮะ
ปกติแล้วครอบครัวให้ออกจากบ้านบ้างไหมครับ อาทิตย์หนึ่งกี่ครั้ง
ไม่ ไม่ค่อยเลยครับ
อยู่ที่บ้านอย่างเดียวเลยนะฮะ
ครับถ้าจะออกก็ไปด้วยกันครับ
ซักผ้าต่อไป นะฮะอ๋อไม่ไม่เคยมีใครไปนะบ้านอีตองทางด้านนี้มีใครไปไหมครับน้อยไม่มีได้ยินมาบ้างไหมเอาละพอๆกันโอกาสพอๆกัน ถ้าใครไปที่บ้านอีตองครับนะฮะจะเห็นบ้านของชาวอีตองมีอุปกรณ์หน้าตาคล้ายสุ่มไก่ครับเมื่อกี้ได้เห็นสักครู่หนึ่งติดบ้านไว้แทบทุกบ้านเลยนะฮะซึ่งสุ่มนี้นะครับเขาจะมีหน้าที่ที่สำคัญหน้าที่ที่พิเศษอย่างหนึ่งเป็นคำถามครับถามว่าชาวบ้านอีตองมีสุ่มติดบ้านไว้ทำไมครับ กอไก่ครับ เอาไว้ตากผ้าฮะ
โอ้
อะไรโอ้อะไรฮะ
มั่ว
เอา
สุ่มไปตากผ้า
หรือขอไข่ครับ เอาหาว่ามั่วเอาอันนี้เลยนะเอาไว้ครอบเด็กครับ เออตากผ้าหรือครอบเด็กทางนี้โหทางนี้ฮะเลยนะฮะพร้อมนะครับจับเวลาครับ
หรือว่าเป็นพวกแบบ
คือแต่ว่าไอ้ตาไอ้ตาลาตาตาของสุ่มเนี่ยที่สังเกตดูรูมันใหญ่เหมือนกัน รูใหญ่รูใหญ่เหมือนกันนะ
อ๋อถ้ารู้อาจจะให้ให้ระบายอากาศถ้าตากผ้านะ
ชื้นนะพี่ว่าแต่นั้นนะ คือถ้าถ้าไว้ครอบเด็กเนี่ย
สรุปนะฮะชาวบ้านอีตองครับมีสุ่มติดบ้านมีไว้ทำไมฮะตอนนี้ถ้าหากว่าชาวบ้านอีตองดูอยู่ขณะนี้โอ้ยหัวรักกันครึนสบายมากหรือใครไปเที่ยวมาสบายมากอย่าบอกคนข้างๆนะฮะเอาไว้ถ่ายเล่นแล้วก็ดูนะครับว่าจะถูกหรือไม่ถูกนะครับกอไก่ตากผ้าขอไก่ครอบเด็กพร้อมทั้งหมดนะครับ ยกครับ กอไก่นะฮะจันทบุรีก็อ้าวเหมือนกันเก้าต่อหนึ่งในขณะที่พัทลุงนำอยู่หนึ่งข้อพัทลุงได้เปรียบนะครับ จะได้อีกคนละหนึ่งเท่ากันจะหนีไปเป็นสองต่อหนึ่ง ไม่มีผลเหรอเขาเขาได้นำด้วยแล้วไปตอบเหมือนกัน
ไม่ มันจะเป็นสองหนึ่งใช่ไหม
จี้ไปก่อน
ทีนี้เข้าหลักสูตรเลยครับ
พอดีเลยเข้าล็อกเลย
เดี๋ยวเราก็ไล่แซงทีหลัง
ไล่ไล่เป็นเท่ากันปั๊บแล้วแซงทีหลังเขางงเราชนะเขาก็ยังเดินงงอยู่
นำอยู่หนึ่งไงเออตอนนี้ก็ยังนำอยู่หนึ่ง
ก็ใช่
ครับแล้วเดี๋ยวพอทายข้อนี้ถูกปุ๊บเขาเขาก็นำอยู่หนึ่ง
ทีมเดียวกันมาเนี่ย
ครับ เรารัก
ผมพูดผิดตรงไหน
ผมว่าพูดไปผิดแล้ว
เราเราเรารักกันแบบนี้พี่มาถึงรอบนี้ใช่ไหมพี่แชร์
เอาเอากันว่ากันต่อไปคิดว่าเป็นกอไก่เก้าเอาไว้ตากผ้าเมื่อกี้คุณโห่ทำไมฮะ
โหตอนนี้มันไม่น่าจะมีเหตุผล
อ่าแล้วคุณเลือกทำไมอ่ะ
ก็ข้อหลังกับเหตุผลกับแย่กว่าอีก
เอาครอบเด็กไง
ผมผมมองอย่างนี้สมมติว่าครอบเด็กใช่ไหมไม่ให้เด็กไปไหน
เรากำลังเลือกระหว่างอันไหนที่มันจะมีน้ำหนักมากกว่า
ทีนี้ตักตักตะกะพี่ผมเต็มไปด้วยตรรกะซึ่ง ชิปหาไม่เจอตลอดครับ
อ่าก็ข้อแรกก็ไม่ได้แล้วตรรกะคุณแหละแล้วคิดว่าตากผ้าเพราะอะไรครับ
ใช่ เด็กคานไปคานมาเนี่ยบาดไหม
อ้าวก็คิดว่าเขาคลายมาเลยเขาหลับอยู่อะ
ก็พี่เขากันไว้ไงพ่อแม่ไปทำงานใช่ไหมพี่ถ้าเกิดสมมุติว่าจะครอบอย่างนี้มันนอนบนนอนบนมีดดีกว่าพี่
นอนบนมีด
มีค่าเท่ากัน
เขาเพิ่งลงจากมีดมาเขาถึงมันอยู่ในครอบไง
โอเคแล้วแต่
ผมจะไม่รู้ได้ไงผมไม่ใช่ชาวอีตองแล้วยังไงต่อพี่ว่าไม่น่าจะใช่
ครับใช่
คือเด็กแหมถ้ามันจะกันเด็กคานไม่ต้องครอบหรอก
แล้วเขาบอกว่ากันเด็กคลานอ่ะเขาอาจจะครอบไปเพื่ออะไรก็ไม่ทราบ
เออแล้วครอบเพื่ออะไรคุณว่าเพื่ออะไร
อ่าผมบอกไม่ได้ผมไม่รู้ผมต้องไปดูต่ออีกทีนึง
อ๋อ
ผมยังไม่รู้รู้เท่ากัน
ที่เขาตอบกอไก่คล้ายๆกันก็เพราะว่าฝั่งนู้นเขามีนักการเมืองฮะ
ผมมองแล้วเขาตากผ้าทำไมอ่ะ
เอะ
เพราะว่าไม่เพราะว่าไม่ได้ครอบเด็ก
เพราะว่าไม่ได้ครอบเด็ก
ก็เลยไม่ตากผ้า
ตามหลักคำพังเพยไทยไงฮะตากผ้าเอาหน้ารอดฮะ
โอ้
ประมาณนี้
ถ้าเป็นคุณคิดว่าอะไรฮะ
ผมก็คิดอืมผมเป็นผู้ดำเนินรายการตอบเหมือนกันเลยแล้วเราได้เปรียบถ้ายิ่งตอบเป็นเหมือนอย่างนี้นะชนะทีละหนึ่งนำทีละหนึ่งเสร็จเรา
ใช่ค่ะ
คิดว่าตากผ้า
ค่ะก็คือว่าเขามีทุกบ้าน
พูดได้แล้วนี่
พูดได้ค่ะ
กลับมาแล้วในชาตินี้
ค่ะเพราะว่าคุณลุงพร้อมให้พูดค่ะก็เลยพูดได้ค่ะคุณลุงพร้อมบอกว่าในเมื่อว่ามันมีทุกบ้านใช่ไหมคะทีนี้ว่ามันมีทุกบ้านเนี่ยบางบ้านก็ถ้าจะบอกว่าจะครอบเด็กมันบางบ้านก็ไม่มีเด็กไงมีทุกบ้านก็คือเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันทุกๆวันนะคะ
โอ้โหนี่คิดไปถึงตรงนู้นเลย นะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเด็กอาจจะไม่มีทุกบ้าน
จ้ะ
หรือไม่คิดว่าเด็กเขาโตแล้วเขาก็เก็บเอาไว้เป็นสิ่งที่ระลึกที่ว่าเด็กจะต้องเติบโตมา
เด็กอยู่ในมุ้งสิคะเด็กจะไปอยู่ในนั้นทำไมคะ
ว่าถ้าเกิดจะเอาเด็กไปไว้ในนั้นมีเหตุผลเดียวคือว่าทำประเพณีของเขาอะ
นั่นน่ะสิ
สำหรับผมนะ
ก็ใช่
เอาเด็กไปไว้ในนั้น
เพราะเราไม่รู้หรอกเป็นเราเราคงไม่ทำอยู่แล้วอะ
แต่จะไปไว้นั่นทำไมมันเจ็บนะนั่น
คืออย่างนี้
เออ
นิดนึงคือสีพันธุ์จะจะไม่มีในบ้าน
อะไรคะ
เพราะอนันต์ไม่เก่งมีเด็กไม่ได้
เขามาทำไมเขาพูดทำไมอ่ะอยู่บ้านนี้แล้วอ่ะ
พี่เพชรพระอุมาพูดอะไรไม่เข้าใจเลยอะค่ะ
เออแล้วคิดว่าตากผ้า
ครับน่าจะเป็นตากผ้ามากกว่า
ไม่มีที่ตากเลยไง
ก็มันอาจจะว่าตากตากแล้วก็เอาไปไปครอบที่คุณลุงฝั่งนู้นพูดไงคะ
อ๋อ
ที่เอาไปคลุมใน
พูดในสิ่งที่เราจะพูดอยู่แล้วเราจะพูดพอดีเราจะพูดพอดี
เขาอาจจะย้ายตามแดดได้หรือเปล่า
ใช่
อ๋อเพราะมันมันมันอยู่บนสูง
อันนี้คิด
แล้วสุดท้ายแดดมันมันจะเป็นอะไรปุ๊บ
ยกไปใหม่
ก็ยกไปง่ายๆ
ครับ
มันก็ต้องโกยไปเต็มไปหมดเลยก็ยกสุ่มลงไปวางตามแดดตาม
แต่พี่ชอบเหตุผลนี้
พี่ชอบพี่ชอบคนอื่นท่านพร้อมใจนะฮะอ่าคุณอ้ออธิบายแล้วท่านสสอธิบายเพิ่มไหมฮะหรือว่าคิด
ไม่ค่ะแต่ว่าคุณหมอบอกว่าอันแรกก็คือความชื้นเนี่ยค่ะที่นู่นเขาจะชื้นเยอะ
โอกาสที่จะ
ใช้สุ่มตัวเนี้ยตากผ้าจะดีกว่า
มันก็แปลว่าไอ้ความความร้อนความแห้งจะมาได้ทั่วถึงมากกว่า
ทั้งหมดค่ะเพราะมันชื้นอากาศมันชื้น
ไม่ครอบเด็กเหรอฮะ
เหมือนกันเลยคิดเหมือนผมเป๊ะเลยท่านสส
บอกแล้วทีมนั้นแพ้ทางทีมผม
ย้ายทีมมานี่ก็ได้นะคะ
เก่งมากเลยฉลาดมากเลย เอาละออกมาตรงกันเท่ากันเก้าต่อหนึ่งนะกอไก่เก้าขอไข่หนึ่งเท่ากันพัทลุงนำอยู่นะฮะก็พัทลุงได้เปรียบเพราะว่าจะถูกด้วยหนึ่งของขอไข่หรือเก้า ของกอไก่ก็ได้คะแนนทั้งคู่นะครับดูนะฮะว่าเขาจะภูมิใจหรือไม่ชาวบ้านอีตองมีสุ่มติดบ้านไว้ทุกบ้านเลยเอาไว้ทำอะไรนะฮะทั้งหมดบอกว่า ตากผ้าต้องเป็นตากผ้านะจะได้ภูมิใจนะ
ครับ
ถ้าครอบเด็กขอให้อายด้วยกันพร้อมๆกันนะ
ไม่เป็นไรครับอายแล้วได้แต้มครับ
คำตอบคือเธอไว้ ตากผ้าแล้วนะ เขาดีใจไปเถอะเพราะเขาได้คะแนนแล้ว ถ้าไม่ได้คะแนนเมียจะดึงหูให้กลับมาบ้านนะเฮ้ย
รีบรีบดีใจซะก่อนเดี๋ยวข้อเดี๋ยวข้อต่อไปอาจจะไม่ได้
แต้มอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนไม่ใช่เข้ารอบนะเหมือน
มันได้ล้านไปแล้ว
คุณยิ่งใหญ่มากเลยคุณคิดว่าเขาตากผ้าทำไมอ่ะ
ฮะ
เพราะอะไร
ก็เนี่ยอย่างที่ท่านสสพูดนะ
อ๋อคือไม่ได้คือมันอยู่ในความคิดของเราเลยใช่ไหม
ครับ ความคิดเดียวกันแต่ว่าตอนที่มาถามผมว่าผมยังคิดไม่ออก
โอ้โห
แต่ว่าความคิดเดียวกัน
บ้านอีตองเป็นหมู่บ้านตั้งอยู่กลางป่าดิบชื้น มีฝนตกพรำพรำและมากมายมีหมอกลงหนาเกือบทั้งปีทำให้ประสบปัญหาในเรื่องราวของการตากผ้าเท่าไหร่ก็ไม่แห้งครับทุกบ้านจึงมีเครื่องย่างผ้า เครื่องย่างผ้าเลยนะก็เรียกเครื่องย่างผ้าทำจากสุ่มคล้ายสุ่มไก่ครับไปครอบลงบนเตาอั้งโล่ก่อไฟเอาผ้าที่ซักเสร็จหมาดๆนะครับแขวนไว้เหนือสุ่มถ้าผ้าเนื้อหนามากๆนะฮะเอามาแผ่ไว้บนสุ่มเลยนะฮะให้ผ้าแห้งสนิทเร็วนะครับเอาไว้ตากผ้านะครับถูกต้องทั้งคู่นะครับ แต่ว่าพัทลุงนะฮะนำไปก่อนหนึ่งข้อตอนนี้เลยพัทลุงนำอยู่นะครับสองต่อหนึ่งข้อนะครับ ไปเรื่อยๆอย่างนี้ไม่ดีนะครับ ไม่ดีนะครับเขาจะนำหนึ่งข้อ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้
ข้อที่สองก็นำหนึ่งข้อเดี๋ยวข้อต่อไป
เท
เออ
เท
เทอยู่นะ
เท
ไม่เททิ้ง
ไม่เทอยู่สิ
เทอยู่พี่
เอ๊ะทำไมคุณไม่ค่อยเป็นมงคล
จะเท เทพรุ่งนี้จันทบุรีจะเทพอเทชนะก็จะสองเท่าแล้วหลังจากนั้นก็ไล่ขึ้น
ไล่เท
ตื่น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 
ไล่เทไล่เทไล่เทไล่
ตื่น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  จะเป็นจริงทุกคนมีสิทธิ์ทำได้เขาไม่ยอมอยู่แล้วนะพัทลุงพรุ่งนี้ตามต่อนะครับยกสยามครับสวัสดีครับ